ฝนตกพี่น้องค่ะดูพ่อใหญ่ค่อย พ่อใหญ่ค่อยไม่รู้ทำอะไร แกมายืนมองเช็คความเรียบร้อยของหลังคาบ้าน สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะมาทำงานด้วยกันค่ะ อังกฤษเจอพายุ ก็คือไม่ใช่พายุอะไรนะ ลมพี่น้อง ลมแรงมาก 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อคืนนี้ โอ้ยเรานอนเราไม่ได้นอนฟังเสียงฝนหรือเสียงอะไรอย่างไรเรานอนฟังเสียงลมคือลมแรงมากเพื่อนๆค่ะ หลายๆพื้นที่ต้นไม้หักโค่นสายการบินหยุดการทำงานไปร้อยกว่าเที่ยว100กว่าเที่ยวที่ฟังข่าวนะคะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรก นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของอังกฤษคือเราเจอแบบนี้อยู่ตลอดอยู่แล้วคือแบบอังกฤษเป็นเกาะเนาะเพื่อนๆค่ะ เจอพายุฝนพายุลม แล้วก็มันก็จะสร้างความเสียหายให้บ้านของเรา ก็คือ ลมแรงเกินไปปลิวหลังคาบ้านหลังคาบ้านเปิดนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ปลิว เขาเรียกว่า รอยต่อระหว่าง หลังคาบ้านเรา กับกระเบื้องที่เขาเชื่อมกันแต่ละแผ่นนะคะพี่น้อง เบื่อมากเลยแว่นตาเนี่ย ใส่แล้วก็แบบว่า มีไอเข้ามาทำให้เรามองไม่ค่อยชัด รอยต่อกระเบื้อง แล้วเราจะต้องเอา ซีเมนต์ยา อีกครั้งหนึ่งนั่นแหละค่ะเขาหลุด เพราะว่าลม ความแรงของลมดูนะคะว่า หลายๆพื้นที่ก็เจอกันไป แล้วเราก็จะเห็น รอยซีเมนต์แตกที่หล่นลงมาจาก หลังคาบ้านเราพ่อใหญ่แกก็เช็ค <laughs> แกก็เช็คความเรียบร้อยแกก็เป็นห่วง ว่าหลังคาบ้านจะปลิวนู่นนี่นั่นเราก็ห่วงนะคะเพราะว่า คือแบบ ได้ยินเสียงลมนี้เราตกใจมากเมื่อคืนนี้ ก็คือจะมีวันนี้อีกหนึ่งวัน พี่น้องฟังแล้วแบบว่า หดหูใจแต่ไม่มีการ มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดแต่ว่าเกิดความเสียหายให้ตัวอาคารบ้านเรือนที่ สร้างไม่ได้มาตรฐานหรือว่าเห็นข่าวเมื่อคืนต้นไม้ก็ หักโค่นลงมาทับรถยนต์ที่จอดอยู่ข้างๆแต่ไม่มีคนเป็นอะไร สถานการณ์แบบนี้ไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิด คือเกิดเรื่อยๆอยู่แล้วที่นี่ เราก็ต้องเตรียมตัวรับมือกันไปนั่นแหละค่ะ ทางรัฐเขาก็ออกมาเตือนภัย ออกมาแจ้งข่าวให้ประชาชนได้รับรู้ว่าจะเกิดเหตุ แบบนี้แบบนั้นอยู่นะโอ้ย งงมากเลยวันนี้ถูกปาดหน้า <laughs> ถูกปาดหน้าแบบว่า <laughs> ถูกปาดหน้าแบบดื้อๆพี่น้องคะขับรถปาดหน้าเราอึ้งมากเลย อยู่ดีๆก็ เฉียดเข้ามาแบบนี้ ดีนะ <laughs> เราไม่ได้รีบเราไม่ได้แบบว่าใจร้อนเกินไปโอ้ยพี่น้องค่ะเมื่อกี้ตั้งหลักไม่ทันอยู่ดีๆถูกปาดหน้านะขับนี่แหละค่ะชีวิตเตรียมตัวไปทำงานเหมือนเดิมไปแบบว่าสายฝน มีสายฝนไปด้วย เด็กๆก็ไม่ให้ไปส่งแล้วนะคะไม่ให้คุณพ่อไปส่งแล้วลูกชายเอารถจักรยานไปลูกสาวเดินไปเองกับเพื่อน เป็นเพื่อนลูกครึ่งเหมือนกัน แม่เขาเป็นคนไทยเหมือนกันบ้านอยู่ในละแวกเดียวกัน ก็นัดเจอกันสี่แยกไฟแดงแล้วก็จะเดินไปโรงเรียนปกตินางก็จะให้พ่อไปส่ง แต่วันนี้นางไม่ให้คุณพ่อไปส่ง ไม่ให้คุณพ่อไปส่งมาประมาณ3 อาทิตย์แล้วเดินไปกับเพื่อนแต่ถ้าวันไหนเราเห็นฝนตกเราไม่อยากให้ลูกเดินไป แม่สมศรีบอกเลยว่าวันนี้ไม่ให้ยูเดินไปเพราะว่าฝนมันตกแรงมากกว่าจะถึงโรงเรียนเปียกหมด นางชอบค่ะนางชอบมากนะคะเดินตากฝนไปโรงเรียนแบบฝนตกแบบนั้น เราบอกลูกว่าไม่ได้ ยูจะเข้าโรงเรียน ฝนตกแล้วก็ไปเปียกแบบนั้นไม่ได้ต้องให้คุณพ่อไปส่งหรือว่าให้คุณพ่อไปรับ นางไม่ฟังนะคะนางก็จะเดินไปโรงเรียนเองของนาง บอกว่าโอเคถ้างั้นก็ไป <laughs> คือเขาเริ่มโตแล้วเขาไม่อยากให้ พ่อแม่ไปส่งแล้วนะคะอายเพื่อนนั่นแหละค่ะกำลังเข้าสู่วัยรุ่นเนาะเพื่อนๆค่ะ ก็ว่ากันไปเนาะ เลี้ยงลูกเราก็เลี้ยงได้แต่ตัวละค่ะอยู่ที่นี่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะขับรถไปทำงานด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะขับไปคุยไปนู่นนี่นั่นเนาะนั่นแหละค่ะสไตล์เราเนาะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เจออะไรแปลกๆ2 คันแล้วอยู่ดีๆก็ปาดหน้า แต่ยังไม่รู้แต่ว่าเป็นผู้ชายขับนะคะ เพราะว่าอยู่ที่นี่กระจกรถมันเป็นกระจกที่แบบว่าใสมองทะลุปรุโปร่งได้เลยเรารู้ว่า ใครขับคนข้างในขับ เราเห็น คือแบบที่นี่เขาถ้าเป็นกระจกหลัง จะทึบได้แต่เป็นกระจกหน้า รถหรือว่าคนที่นั่งอยู่ขับรถ ต้องเป็นกระจกใสเท่านั้น พี่น้องคะนั่นแหละค่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟัง ติดไฟแดงอีกแล้ว นี่จะเป็นอีกไฟแดงหนึ่งแล้วก็ไฟแดงที่สองก่อนที่จะถึงที่ทำงาน สู้กันไปค่ะ ชีวิตในต่างแดนไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ทำให้ได้อยู่ให้เป็นเย็นให้พอทนรอให้ได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามแต่ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆทุกทุกท่านนะคะ พี่น้องค่ะ สู้กันต่อไปขอบคุณทุก ๆกำลังใจค่ะ ไปแล้วพี่น้องค่ะ